สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวิชาอินเทอร์เน็ตกับการเรียนรู้ไร้พรมแดนรหัสวิชาทร02017นะครับเราก็จะมาเริ่มกันที่ลักษณะของเว็บไซต์ ของบริษัทองค์กรหน่วยงานต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของความหมาย ของเว็บไซต์และองค์กรองค์ประกอบต่างๆนะครับเว็บไซต์หมายถึง หน้าเว็บเพจที่จะทำขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลต่างๆผ่านทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยจะมีหน้าเว็บเพจหลายๆหน้าที่เชื่อมโยงเข้ากับไฮเปอร์ลิงก์ เพื่อให้สามารถเปิดไปยังหน้าเพจต่างๆได้อย่างง่ายดายและถูกจัดเก็บไว้ใน World Wide Web โดยเว็บไซต์ส่วนใหญ่นั้นก็มีทั้งเว็บไซต์ที่เปิดเข้าให้ชมได้ฟรีและเว็บไซต์ที่ต้องสมัครสมาชิกและเสียค่าบริการ จึงจะเข้าใช้งานเว็บได้ซึ่งข้อมูลในเว็บก็จะมีหลากหลายแบบขึ้นอยู่กับความต้องการนำเสนอของเจ้าของเว็บไซต์เพื่อเรียกดูเว็บไซต์จะเรียกดูผ่านทางซอฟต์แวร์ในลักษณะของเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการท่องเว็บ และมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศต่างๆด้วยภาษาเฉพาะเช่นภาษา HTML ซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือที่ใช้ติดต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า World Wide Web นอกจากนี้ยังสามารถดูเอกสารในเซิร์ฟเวอร์ได้ ไม่ว่าเว็บเหล่านั้น จะแสดงข้อมูลในลักษณะของภาพระบบมัลติมีเดียรูปภาพหรือข้อความในปัจจุบันเว็บเบราว์เซอร์ที่รองรับ HTML5 สามารถอ่าน CSS3 ได้อย่างสวยงาม และกำลังได้รับความนิยมมากที่สุดก็มี 4 ประเภทดังนี้ 1. Internet Explorer 2. Mozilla Firefox Mozilla Firefox ขณะนี้ก็ ปิดตัวไปแล้วนะครับ 3. Google Chrome 4. Safari ซึ่งอยู่ใน iOS ต่อไปครับเป็นหน้าโฮมเพจครับก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์ที่มี เปิดเข้าไปเนี่ย มันจะ ขึ้นเมนูเรื่องราวต่างๆไว้มากมายซึ่งก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะหากหน้าแรกมีการออกแบบไปอย่างสวยงามและจัดหน้าอย่างเป็นระเบียบก็จะทำให้ผู้ชมเกิดความสนใจและอยากเข้าชมเว็บมากขึ้น เว็บเพจคือหน้าเอกสารต่างๆที่อยู่ในรูปของ HTML โดยจะนำเสนอข้อมูลหรือเรื่องราวต่างๆเป็นหน้าๆไป และใช้การเชื่อมโยงเพื่อให้สามารถคลิกไปยังหน้าเว็บเพจแต่ละหน้าได้ง่ายขึ้น ต่อไปนะครับ เว็บ static คือเว็บที่แสดงผลเพื่อให้ความรู้หรือข้อมูลแก่ผู้เข้าชมเว็บเพียงอย่างเดียวไม่สามารถโต้ตอบหรือรับส่งข้อมูล กับผู้เข้าชมเว็บได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเว็บไซต์ประเภทนี้ก็จะเป็นเว็บแกลเลอรี่รูปภาพเว็บของบริษัทหรือองค์กรต่างๆและเว็บให้ความรู้ทั่วไป เว็บ dynamic เป็นเว็บไซต์ที่สามารถตอบโต้และรับส่งข้อมูลระหว่างผู้เข้าชมกับเว็บไซต์ได้ ซึ่งเว็บเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะมีระบบเว็บบอร์ด รวมไปถึงโซเชียลมีเดียประเภทต่างๆ มีการสมัครสมาชิก หรือเป็นเว็บขายสินค้าออนไลน์ที่มีระบบแชทกับผู้ขายเป็นต้น Web Service เป็นบริการด้านข้อมูลที่สามารถดึงข้อมูลของอีกเว็บหนึ่งไปแสดงผลในอีกเว็บหนึ่งได้ Hosting เป็นพื้นที่ของคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่ผู้ให้บริการได้จัดทำสรรหาให้เช่า โดยส่วนใหญ่จะมีการให้เช่าเป็นแบบรายเดือนรายปี หรือตามแต่ผู้ให้บริการกำหนด อินเทอร์เน็ต เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อให้ผู้คนสามารถท่องเว็บไซต์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย และช่วยให้กลุ่มองค์กรธุรกิจ หรือบริษัทสามารถนำเสนอข้อมูลของตนเองลงบนอินเทอร์เน็ต ผ่านทางเว็บไซต์เป็นการให้ความรู้ และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดเมน โดเมนคืออะไรครับ โดเมนคือ ชื่อที่ระบุลงไปในคอมพิวเตอร์เพื่อให้สามารถค้นหาได้ Domain name คือชื่อที่จะใช้ระบุลงไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้สามารถค้นหาได้ใน Domain Name Sheet Temp โดยการตั้งชื่อโดเมนนั้นจะต้องเป็นชื่อที่ง่ายต่อการจดจำเพื่อให้สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายขึ้น เงื่อนไขในการตั้งชื่อโดเมนเนมจะต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวเลข และขีดกลาง คั่นด้วยจุด มีความยาวตั้งแต่ 1 ถึง 63 ตัวอักษร และไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ก็ถือว่าเหมือนกัน เช่น belief.com onebelief.com onebelief.com one-belief.com one_belief.com อันนี้ผิดนะครับ เพราะว่า underscore ไม่ใช่ขีดกลางนะครับ ต่อไปครับ ชื่อของเว็บไซต์หรือ URL Uniform Source Locator ชื่อของเว็บไซต์หรือ URL คือรหัสสืบค้นแหล่งข้อมูล ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลในระบบ World Wide Web โดยกำหนดให้ขึ้นต้นด้วยคำว่า http:// หมายถึงการเชื่อมโยงกับแหล่งข้อมูล World Wide Web โดยมีระบบโต้ตอบของการสื่อสารแบบ HTTP Hypertext Transfer Protocol หรือการแสดงข้อมูลแบบ Hypertext รูปแบบของ URL ประกอบด้วย http://host/path/tag มีความหมายดังนี้ HTTP หมายถึงรูปแบบของการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Hypertext Host หมายถึงชื่อ host ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อในระบบเครือข่าย โดยให้บริการต่างๆ แก่ผู้ใช้เครือข่ายนั้น ซึ่งเป็นที่อยู่ในรูปแบบของ Domain Name ซึ่งอ้างอิงแทนหมายเลข IP ช่วยอำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้บริการคอมพิวเตอร์ในการจดจำที่ง่าย จึงมีการกำหนดระบบชื่อคอมพิวเตอร์มาตรฐานในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ว่า DNS Domain Name Server หรือระบบชื่อโดเมน โดยชื่อ DNS ประกอบด้วยชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ชื่อเครือข่ายท้องถิ่น ชื่อ subdomain และชื่อโดเมน สามารถแบ่งประเภทของโดเมนได้ดังนี้ edu หรือ ac คือประเภทของสถาบันการศึกษา org หรือ or คือประเภทองค์กรไม่หวังผลกำไร com หรือ co คือประเภทหน่วยงานเอกชน องค์การค้า หรือองค์กรที่หวังผลกำไร net หรือ in คือประเภทผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต gov หรือ go คือประเภทหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานราชการ mil หรือ mi คือประเภทหน่วยงานราชการ เช่น kuu.ac.th นั่นคือ th หมายถึงชื่อรับโดเมนที่บอกประเภทของสถาบันการศึกษา และหมายถึงเครือข่ายท้องถิ่นที่ระบุว่าระบบดังกล่าวอยู่ใน หมายถึงชื่อหรือเครือข่ายท้องถิ่นที่ระบุว่าระบบดังกล่าวเป็นของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เขียนอ้างอิงจากเว็บทำอย่างไร เดี๋ยวนี้งานเขียนพัฒนาขึ้นมาอยู่เป็นบทความบนเว็บไซต์มากขึ้น จะเขียนอะไรก็ต้องมีที่มาที่ไป ไม่อย่างนั้นจะไม่น่าเชื่อถือ และไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นด้วย เพื่อให้ผู้อ่านได้ตามหาส่วนที่อ้างอิงได้อย่างชัดเจนมากขึ้น การเขียนอ้างอิงมีวิธีการเขียนหลายรูปแบบอย่างวิทยานิพนธ์ของแต่ละมหาวิทยาลัยก็มีวิธีเขียนที่แตกต่างกัน วันนี้เรามีตัวอย่างการเขียนอ้างอิงมาบอกกันนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นการเขียนอ้างอิงข้อมูลเว็บไซต์ รูปแบบของการเขียนรายงานทั่วไปนะครับ ก็จะเริ่มจากตั้งแต่หมายเลขลำดับอ้างอิง ผู้แต่งปีที่สืบค้น ชื่อเรื่องสืบค้นเมื่อวันที่เดือนพศจากเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นเนี่ยข้อ1เขาบอกว่าเราจะเขียนอ้างอิงได้นะครับ ก็คือโรงพยาบาลเซนหลุย ปีพศ 2018 ไข้เลือดออกคืออะไร สืบค้นเมื่อ 2 พฤศจิกา 2561 จาก http www นะครับเซนหลุย .or.th นะครับ ก็ดูได้จากข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็อีกอันนึงก็จะเป็นเขียนจากเว็บไซต์นะครับ รูปแบบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ก็หมายเลขลำดับอ้างอิงผู้แต่ง ชื่อแฟ้มข้อมูล หรือชื่อโปรแกรมประเภทสื่อ ปีที่จัดทำแหล่งที่มา ชื่อแหล่งที่มา วันที่เข้าถึงข้อมูลนะครับ ดังตัวอย่างเช่นก็ โรงพยาบาลเซนหลุยไข้เลือดออกคืออะไรออนไลน์ ปี 2016 แหล่งที่มาก็ เป็นเว็บไซต์นะครับ stlouis.or.th นะครับ ตามรูปเลย ตามตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2561 อีเมลส่งยังไง วิธีส่งอีเมล สอนส่งอีเมล การแนบไฟล์ นะครับ ก่อนอื่น จะส่งอีเมลได้เนี่ยต้องสมัคร Gmail กันก่อน ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยสอนสมัครไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ เข้าไปที่ http support google.com/mail นะครับ แล้วก็คลิกสร้างบัญชี จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนได้เลย ง่ายมาก ส่วนการส่งอีเมลที่เราจะมาเรียนรู้กันในบทความนี้ก็จะใช้งานง่ายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ การส่งแนบไฟล์รูปภาพ ก็ใช้งานสะดวก และเข้าใจได้ในทันทีเอาเป็นว่ามาดูวิธีการ ทำตามบทความไปพร้อมๆกัน หลังจากสมัครอีเมลแล้ว และต้องลงชื่อเข้าใช้มาแล้ว ท่านก็จะเห็นกล่องจดหมายของ Gmail เป็นภาพด้านล่าง ซึ่งเมนูใช้งานต่างๆ เช่น ติดดาวส่งแล้วร่างจดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ และแถบเมนูนี้สามารถเลื่อนให้สั้นยาวได้ตามใจชอบ เพื่อความสะดวกแก่การใช้งานของแต่ละท่านได้ ส่วนการเริ่มเขียนอีเมลเพื่อส่งไปหาคนที่เราต้องการ คลิกไปที่เขียนได้เลย ดังรูป นะครับ จากรูปนะครับ ต่อไปครับ หากคลิกที่กล่องจดหมายแล้วเนี่ย ท่านก็จะสามารถเรียงประเภทของอีเมลมาได้ เช่น ต้องการให้อีเมลปรากฏ สำคัญปรากฏก่อน เมลนั้นๆจะอยู่ด้านบนสุด หรืออีเมลที่ยังไม่อ่าน อีเมลที่ติดดาวต้องการให้อยู่บนสุด ก็เลือกให้เป็นปรากฏก่อนตามรูปครับ นี่ครับ จะตั้งค่าได้นะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของอีเมลที่ท่านได้รับ หรือส่งไปทาง Gmail ก็จะมีการแยกประเภทให้ท่านไปด้วย โดย default จะมีอยู่ 3 ประเภท คือ 1 หลัก คืออีเมลรับส่งทั่วไป 2 โซเชียล คืออีเมลจากสื่อออนไลน์ เช่น Facebook Twitter 3 โปรโมชั่น คืออีเมลการตลาดต่างๆ ซึ่งแท็บของแต่ละประเภทท่านสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดใช้งานได้ตามความเหมาะสม โดยไปที่การตั้งค่ากล่องจดหมายดังรูป นะครับ ก็จะตั้งค่าตามรูปได้เลยนะครับ มี 3 อย่าง เลือกใช้แท็บที่ต้องการแล้วกดบันทึก ถ้าเช่น นะครับ ก็มีหลัก มีโซเชียล มีโปรโมชั่น มีอัปเดต มีฟอรัมนะครับ ก็ถ้าเกิดเลือกอันไหนแล้ว ก็กดบันทึกได้เลย หลังจากที่อธิบายฟังก์ชันใช้งาน อีเมลของ Gmail เพิ่มเติมในข้อแรกแล้ว ต่อไปเราจะมาดูฟอร์มและแถบเครื่องมือต่างๆสำหรับใช้การเขียนอีเมลกัน โดยเมื่อเราได้คลิกปุ่มเขียนเข้ามาแล้ว แบบฟอร์มก็จะแสดงภาพขึ้นมา ซึ่งอีเมลของ Gmail ท่านสามารถกำหนดเวลาส่งได้ด้วย นะครับ นี่ก็คือแบบแล้วก็กำหนดเวลาส่งได้นะครับ ในฟอร์มของข้อความจะมีแถบเครื่องมือให้คุณเลือกใช้งานอย่างสะดวกได้แก่ ตัวเลือกการจัดรูปแบบ ท่านสามารถเลือกใช้ฟอนต์ขนาดตัวอักษร การจัดข้อความสัญลักษณ์ตัวเลขได้ ดังรูป แนบไฟล์นะครับ ท่านสามารถแนบไฟล์เอกสารไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint รวมถึงไฟล์อื่น ส่งไฟล์แนบได้สูงสุดถึง 25 เมกะไบต์ หากท่านมีไฟล์แนบมากกว่า 1 ไฟล์เมื่อรวมกันแล้ว ไฟล์ที่แนบต้องขนาดไม่เกิน 25 เมกะไบต์ และหากไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่า 25 เมกะไบต์ Gmail จะเพิ่มลิงก์ Google Drive โดยอัตโนมัติในอีเมล แทนการเป็นส่งไฟล์แนบนะครับ ดังรูป นะครับ ก็อยากแนบไฟล์ก็เลือกดังรูปนะครับ เป็นรูปคลิปนะครับ การแทรกลิงก์ครับ ท่านสามารถแทรกลิงก์ได้โดยเลือกข้อความที่แสดงแทนลิงก์นั้นๆได้ดังภาพตัวอย่าง นะครับ ท่านสามารถส่งอีเมลได้นะครับ เป็นลิงก์ได้นะครับ ก็ตามภาพเลย การแทรกไฟล์โดยใช้ Drive นะครับ ท่านสามารถแทรกไฟล์จาก Google Drive ได้ หากมีการเก็บข้อมูลไว้ในนั้น รวมถึง Drive ของผู้อื่นที่สามารถแชร์มาได้นะครับ ก็ตามรูปเลยนะครับ เห็นจุดแดงๆไหมครับ ตามนั้นเลยครับ กรอบสีแดงเลือกจาก Drive การแทรกรูปภาพ ท่านสามารถแทรกรูปภาพจากในเครื่องคอมพิวเตอร์และจากเว็บได้นะครับ ดังรูป นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ จากในเครื่องเอยจากอัลบั้มเอยจากอัปโหลดเอยจาก URL เอยนะครับ ก็สามารถเลือกได้ที่กรอบดังกรอบสีแดงนะครับ เป็นรูปภูเขานะครับ ต่อไปครับ กลับมาที่แบบฟอร์มอีเมลกันต่อ หลังจากที่ได้ทราบถึงการใช้งานของแท็กเครื่องมือแต่ละอย่างแล้ว เมื่อจะทำการส่งอีเมล สิ่งสำคัญที่ระบุ ก็คือชื่อผู้รับและหัวข้อจดหมาย หากชื่อผู้รับผิด เมลก็จะถูกส่งไปผิด หรือระบบอาจจะตีกลับ และหากไม่มีหัวข้อจดหมาย ผู้รับก็ไม่อาจทราบว่าเป็นอีเมลเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นต้องใส่และตรวจสอบให้ถูกต้องเสมอ ส่วนสำเนาและสำเนาลับ ท่านสามารถระบุได้ว่าอีเมลที่ท่านส่งต้องการให้สำเนาหรือสำเนาลับถึงใครอีกบ้างที่เกี่ยวข้องดังภาพ เห็นไหมครับ เราสามารถ ส่งได้นะครับ เป็นทั้งสำเนาสำเนาลับนะครับ สิ่งสำคัญก็ต้องมีชื่อผู้รับและก็หัวข้อจดหมายด้วย หลังจากที่ผู้รับได้รับหัวข้อจดหมาย เขียนอีเมลแนบไฟล์แนบรูปภาพเรียบร้อยแล้วก็ควรตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง เพื่อความถูกต้อง และหากพบว่าถูกต้องแล้วครบถ้วนแล้วก็กดทำการส่งที่ปุ่มสีฟ้าด้านล่างได้เลยนะครับ ดังภาพครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับวิชาอินเทอร์เน็ตกับการเรียนรู้ไร้พรมแดนก็ขอให้นักศึกษานะครับดูวิดีโอนะครับแล้วก็ทำแบบทดสอบ ใบงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งกับอาจารย์ ของท่านที่รับผิดชอบได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ